สวัสดีค่ะ ดิฉันบีสรัญญาแก้วศรีดาค่ะ วันนี้บีมีเรื่องราวดีๆ ง่ายๆ แล้วก็ easy easy มาฝากกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะบีมีแอปพลิเคชันดีๆ ฉลาดๆ มาฝากกันค่ะ เจ้าแอปตัวนี้ชื่อว่าแอป 30 บาทยุคใหม่เพิ่มคุณภาพ แอปนี้จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางใหม่ค่ะ เพื่อให้เราได้ทราบถึงข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง 30 บาทยุคใหม่เพิ่มคุณภาพ วิธีการใช้สิทธิ์หลักประกันสุขภาพ 30 บาท ติดต่อสปสช หรือจะสอบถามข้อมูลทางสายด่วน 1330 รวมถึงการร้องเรียน ร้องทุกข์ ถึงเวลานี้ทุกคนคงอยากทราบวิธีการติดตั้งกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ แต่ก่อนอื่นเราคงต้องมีโทรศัพท์มือถือ หรืออุปกรณ์ที่รองรับระบบปฏิบัติการ iOS ก่อนนะคะ ได้แก่ iPhone 3G iPhone 3GS iPhone 4 iPhone 4GS iPhone 5 หรือ iPod Touch ตั้งแต่รุ่น 1 ถึงรุ่น 5 ค่ะ หลังจากนั้นให้เข้าไปที่ App Store แล้วพิมพ์หรือ search คำว่า สปสช หรือบัตรทอง หรือสิทธิ์ 30 บาทก็ได้ค่ะ และนี่ค่ะ เมื่อเรา search แล้วทำการติดตั้งแอป 30 บาทยุคใหม่เพิ่มคุณภาพเรียบร้อยแล้ว ก็จะเข้าสู่หน้าหลักของแอปพลิเคชัน หน้าตาแบบนี้แหละค่ะ หรือยังมีอีกหนึ่งวิธีก็ง่ายไม่แพ้กัน แค่สแกน QR Code จากสื่อต่างๆของสปสช.ก็ได้เช่นกัน แต่อย่าลืมลงแอปสำหรับอ่าน QR Code ก่อนนะคะ เพียงเท่านี้ท่านก็จะได้เพิ่มช่องทางการรับข้อมูลข่าวสาร หรือบริการดีๆจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ติดตั้งง่าย เข้าใจง่าย โดยสิทธิ์ 30 บาทในมือคุณ โอกาสหน้าดิฉันบีสรัญญาแก้วศรีดา จะนำเอาเรื่องราวดีๆ หรือสาระน่ารู้แบบนี้มาฝากเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ